สบายดี สวัสดี มื้อนี้มาเจอกับช่อง Ling สาวลาว มื้อนี้มาเจอกับ Ling สาวลาวอีกแล้ว มื้อนี้ Ling สาวลาวกะสิมาเล่าสู่ฟังพี่น้อง ที่ว่าหลายคนอาจจะรู้จักแต่ก็ยังบ่ทันได้รู้จักเนาะว่า เดี๋ยวนี้คนลาวเราแบบว่า ผลงานเพลงเนาะออกมาแบบว่าอลังการงานสร้างแบบว่า สิว่าจั่งใดเป็นแบบครั้งประวัติศาสตร์เลยก็เป็นได้เนาะพี่น้องเนาะที่ว่าคนลาวเราบ่เคยสามารถที่ว่าสร้างเพลงลาวที่แบบว่าได้ร้อยล้านวิวขนาดนี้พี่น้อง อะไรแบบ อู้แบบหาไสบ่ได้เลยแบบว่าดาราก็ยังแบบว่าสิว่าจั่งใดแบบว่ามันมีศิลปินเนาะศิลปินที่ว่ารุ่นเก่าแต่เก่าแต่กี้แต่กี้แล้วก็หรือว่าปัจจุบันนี้เนาะที่ว่าเพิ่นเฮ็ดก็ยังบ่ได้ถึงปานนี้เนาะที่ว่านี่เป็นยุครุ่นใหม่เนาะก็เว้าว่าแล้วว่าเป็นโลกโซเชียลมาแรงแล้วก็ช่วงโควิดที่ว่าหลายคนก็สิว่าจั่งใดก็เป็นช่วงที่ว่าโซเชียลแหละที่ว่าแต่กี้บ่เคยมีโลกโซเชียลเข้ามาเนาะพี่น้องเนาะแต่ว่าเดี๋ยวนี้มีโลกโซเชียลเข้ามาว่าซั้นซะมันก็เฮ็ดให้ทุกอย่างทุกอันมันก็เปลี่ยนแบบพือผันฮือฮาแบบเฮ็ดให้คนเฒ่าคนแก่วัยรุ่นวัยหนุ่มแบบว่าได้เล่นได้เปิดโอกาสแบบว่าได้เห็นหลายอย่างเนาะก็เลยว่าเฮ็ดให้ผลงานนี่แบบว่าบ่ว่าแต่วัยรุ่นผู้เฒ่าผู้แก่เนาะในประเทศลาวแบบว่ารู้จักกันหมดทุกคนเนาะพี่น้องเนาะเพราะว่าคือแม่ Ling ว่าซั้นซะคือว่าผู้เฒ่าเนาะก็แม่ Ling เนาะพ่อ Ling เนาะเขาเลาก็รู้นำเนาะเพราะว่าญ้อนหยังญ้อนหลานมันเปิด เปิดเพลงเดียวพี่น้องเอ้ยเปิดซ้ำไปซ้ำมามักแรงเพราะว่าเพลงที่ว่าคนลาวที่ว่าลั่งไปฮอดประเทศไทยเนาะก็ส่วนหลายก็มีประเทศไทยแล้วก็ประเทศลาวเราเนาะเพราะว่าเราฟังภาษากันเข้ากันเนาะก็สองประเทศนี้เนาะแบบว่าเป็นเพลงที่แบบว่าดังแรงเนาะพี่น้องเนาะก็ที่เราได้ยินกันหลายหลายเนาะบางคนอาจจะจักแล้วก็บ่จักเนาะแล้ว Ling สิเฉลยเนาะว่าเป็นเพลงอิสังเนาะที่ว่าช่วงนี้เนาะที่ว่าปล่อยเพลงออกมามื้อหนึ่งสองมื้อก็คนเบิ่งก็เป็นล้านสองล้านนะพี่น้องความว่ามันไวเนาะพี่น้องเนาะหาไสบ่ได้แล้วบ่เคยรู้เคยเห็นว่าซั้นซะก็เลยว่า Ling ก็เลยสิมาเล่าสู่ฟังเนาะอยากให้พี่น้องรับรู้เรื่องที่เป็นคนลาวเดี๋ยวลาวๆให้พี่น้องรับฟังเนาะว่าเดี๋ยวนี้คนลาวเราก็ทันสมัยแล้วก็พัฒนาแรงเนาะเรื่องเพลงนี่ก็ออกขึ้นมาหลายแล้วพี่น้องตั้งเป็นร้อยล้านวิวแล้วพี่น้องคือเพลงเนาะที่ว่าก็รู้จักกันกับเพิ่นอยู่ก็แบบว่ารู้จักแบบว่ารู้จักกันกับเพิ่นว่า <laughs> เพิ่นลั่งเลยเนาะพี่น้องเนาะก็เป็นเพลงที่แบบว่าหาไสบ่มีเลยเนาะก็ดังแรงเนาะก็ดีใจนำคนลาวเนาะที่ว่าได้รับผลสำเร็จเนาะก็ได้ดีใจนำอ่าที่ว่านักร้องสี่ห้าคนเนาะที่ว่าเพิ่นแบบว่าอลังการงานสร้างแล้วก็สุดหล่อสุดเท่สุดเวอร์เนาะก็เฮ็ดให้สาวๆหลายคนกรี๊ดกร๊าดเนาะที่ว่าอ่าวัยรุ่นว่าซั้นซะเนาะโดยเฉพาะวัยรุ่น มสี่ มห้า มหกกระแสวัยรุ่นที่มาแรงเดี๋ยวนี้เด็กน้อยฮือฮากันแรงเนาะพี่น้องเนาะหัวเท่าไม้กอกนี่ก็ยังจักล่ะคือหลาน Ling ค่ะอ้าวก็เรียน ปหนึ่งมันยังฮ้องแง่งๆๆๆฮ้องแท้ฮ้องว่าล่ะพี่น้องจะแม่นดังเนาะหนึ่งในนั้น Ling ก็มักคือกันเนาะจึงว่าดีใจนำโอ้สิแบบว่าดีใจแรงเนาะที่ว่าคนลาวเราก็ได้รับผลสำเร็จถึงว่า Ling สิบ่ได้ผลสำเร็จที่ว่า บลิง <laughs> ถึงว่า Ling สิบ่มีผลสำเร็จถึงขนาดเท่ากับเพิ่นหั้นนะความหมายหั้นนะแต่ว่าเห็นคนลาวเนาะก็เห็นที่ว่าคนลาวเราก็ได้ถึงอยู่ในจุดร้อยล้านวิวเนาะเพราะว่าเห็นส่วนหลายก็อืมต่างประเทศเนาะแล้วก็เพลงลาวเราบ่คิดบ่ฝันว่าสิถึงมาในจุดนี้เนาะก็เหยียบมาในถึงหนึ่งร้อยล้านวิวนี่ก็โอเคสุดยอด แบบว่าดีใจเนาะก็คือแม่นอันดับหนึ่งเนาะที่ปล่อยออกมาก็แม่นเพลงลูกเขยเนาะก็ได้ร้อยล้านร้อยปลายล้านวิวแล้วเนาะพี่น้องเนาะหาไสบ่ได้หาไสบ่มีเลยเนาะตอนนี้เพิ่นก็ปล่อยเพลงมาใหม่เนาะก็แม่นหาก็ได้ล้านหนึ่งล้านปลายปล่อยมามื้อหนึ่งสองมื้อพี่น้องสุดยอดเลยสุดยอดเลย แล้วก็เอ่อเพลงใส่ใจได้แต่มองเนาะที่ว่าฮือฮาที่สุดเนาะเห็นคนไทยก็ cover หลายเนาะพี่น้องเนาะที่ว่าเป็นเพลงที่ว่าส่วนหลายภาคอีสานเราเนาะสิเข้าใจกันง่ายเพราะว่าภาคอีสานเรากับอ่าภาษาลาวเราเนาะสิแบบว่าเว้าคล้ายๆข้างเคียงกันหั้นนะพี่น้องก็จึงว่าคนไทยก็เอาไป cover หลายเนาะเป็นเพลงใส่ใจได้แต่มองก็สิเหยียบหนึ่งร้อยล้านวิวอีกเนาะพี่น้องเนาะที่แบบว่าดังฮือฮาในช่วงนี้เนาะถ้าเป็นเพลงตัวนี้เพลงตัวนี้กำลังปล่อยออกมาเป็นเพลงที่สามเนาะสิว่าสิว่าสิดังบ่หรือว่าจั่งใดเนาะเราก็ท่าลุ้นกันเนาะแต่ว่าตอนนี้ปล่อยออกมามื้อหนึ่งสองมื้อก็ยังได้เป็นล้านสองล้านนะพี่น้องตบมือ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 ชมเชยพวกเพิ่นเนาะที่ว่าเพิ่นเก่งหลายเนาะจึงว่าโอ้ยสุดยอดเลย Ling บ่ Ling ดีใจแล้วก็ภูมิใจนำคนลาวเนาะที่ว่าเฮ็ดได้จุดนี้เนาะ Ling ก็ให้กำลังใจบ่แม่นว่าแต่ Ling เนาะก็หลายคนในประเทศลาวก็ให้กำลังใจพวกเพิ่นเนาะที่ว่าเพิ่นเฮ็ดเพลงมาเนาะเป็นคนลาวต้องสนับสนุนเพลงลาวอยู่แล้วเนาะจึงว่าก็ดีใจเนาะแต่ว่าก็สำหรับไผเนาะคนเฒ่าคนแก่เนาะคือ Ling เนาะก็มักพวกหมอหลอกหมอลำไปพู้นแหละวัยรุ่นก็มักคือกันหมอลำก็มักคือกันฟังลำโดยเฉพาะแม่นลำเรื่องพี่น้องแต่คราวแต่กี้คันเว้าแล้วมันก็สิยาวลำเรื่องพี่น้องแต่กี้เพลงเราเนาะแต่กี้บ่มีดอกฮิปฮอปฮิปแฮปว่าซั่นซะแต่กี้ก็หมอลำเรื่องนี่แหล้วแต่กี้ยามบุญบ้านจั่งซี้แหละโอ้ยพี่น้องไผเคยไปแหน่อั่นบุญบ้านเนาะบุญบ้านนั้นบ้านนี้หั้นหอบสาดกับผ้าห่มกับหมอนเด้ไปนอนติดอยู่หน้าเวทีหมอลำเรื่องพู้นใดพี่น้องอื้อ Ling ก็ไปนำอีแม่หั้นแหละแม่ Ling ป้า Ling เนาะแบบมักพาไปแบบมักไปกับผู้ใหญ่ผู้เฒ่าจั่งซี้นะ Ling หั้นเพิ่นก็ไปเนาะเอื้อย Ling ยังบ่ได้ค่อยไปเลยพี่น้อง Ling หั้นไปเพราะว่าเราก็เด็กน้อยจั่งซี้นะแม่เลาก็ว่าแต่แม่ไปไสเราก็ไปนำว่าซั้นซะไปแล้วก็ไปติดนำเลาพี่น้องบัดนี้ไปฟังลำเรื่องโอ๊ยแต่กี้สิสู้บ่ลำเรื่องอันนั้นทองทองรอนพี่พี่น้องแต่กี้สุดยอดแต่กี้หั้นลำเรื่องทองรอนไปไสนี่ไผก็มักแต่ว่า <laughs> อันนั้นแหละจึงว่าพี่น้องเอ้ยสุดยอดคันว่าฟังลำเรื่องนี่โอ๊ยแต่ว่า Ling หั้นรำบ่เป็นดอกแต่ว่า Ling มัก Ling เป็นคนร้องเพลงม่วนม่วนเนาะ Ling เป็นมักแบบเป็นสิ่งที่เก่าแก่เนาะแบบเป็นสิ่งที่เก่าแก่ <laughs> พูดซะโอเวอร์แรนเจอร์ละ Ling เนี่ยค่ะหั้นเป็นเพลงที่แบบว่า Ling มักแบบรุ่นผู้ใหญ่ว่าซั่นซะเป็นเพลงเป็นคนที่แบบว่ามักแบบสไตล์แบบผู้ใหญ่ผู้ใหญ่นะวัยรุ่นก็มักผู้ใหญ่ก็มักแต่ว่ามักแบบเพลงแต่กี้แต่กี้คือ Ling ร้องสู่ เอฟ ซี ฟังแต่ละคนน่ะเป็นเพลงที่แบบว่ามักเนาะ <laughs> อะไรพี่น้องจึงว่าสนับสนุนเพลงลาวแหน่เด้อจึงว่า Ling ก็ดีใจนำเพลงลาวเนาะจะโอ้ยบ่คิดบ่ฝันเลยว่าสิมาในจุดนี้เพราะว่าฟังมาแต่คราวแต่กี้เนาะก็ได้ล้านหนึ่งสองล้านสี่ห้าล้านเท่านั้นเนาะนี่ร้อยล้านวิวพี่น้องกันเนาะดีใจแต่ว่าเป็นแบบว่า เพลงวัยรุ่นตัวนี้พี่น้องเป็นเพลงที่ว่าวัยรุ่นเนาะว่าซั่นซะวัยรุ่นผู้แก่ผู้เฒ่าฟังก็สะดวกสบาย วัยรุ่นก็ได้ผู้เฒ่าก็ได้วัยกลางก็ได้แบบว่าฟังได้หมดเนาะ <laughs> แล้วแต่คนมักว่าซั่นซะเพลงที่ว่าคนลาวเราได้เนาะจึงว่าถ้าไปรุ่นเพิ่นก็ออกรายการหลายอย่างแต่ว่าพี่น้องเอ้ยก็จึงว่าดีใจนำเพิ่นเนาะคันว่ามีสองโควิดนี่ Ling คิดว่าต้องไปฮอดประเทศไทยพู้นใดเพราะว่าคือเพลงใส่ใจได้แต่มองนี่คนไทยยังเอาไป cover หลายคนไทยก็มักหลายเนาะพี่น้องเนาะ Ling คิดว่า เอฟ ซี Ling ในนี้ก็ต้องมีคนรู้จักแน่นอนเนาะจึงว่าช่วยสนับสนุนเพลงลาวแหน่เด้อพี่น้องเอ้ยจึงว่า เราไปลุ้นนำกันว่าคนลาวเราสิไปฮอดไสเนาะสิมีอันนี้อีกเป็นวงหนึ่งเนาะสิมีเวงวงต่อไปต่อไปก็จะแม่นเป็นไผเนาะก็ลุ้นๆกันเนาะคันให้ Ling ไปฮ้องนี่โอ้ยต้องได้หลายกว่าร้อยล้านวิวแน่นอน <laughs> ตบมือให้กำลังใจ Ling สาวลาวอืมอืมอืม Ling ก็บ่ได้เฮ็ดคลิปเฮิงดอกพี่น้องก็มาเล่าพอได้หายคิดฮอดคิดถึงกันนี่แหละพี่น้องฟัง Ling เว้าพอได้หัวเราะพอได้เบิ่งกัน เพื่อบ่ลืมกัน <laughs> เพราะว่าช่วงนี้ Ling ก็ลงโรงหมอเลยพี่น้อง เดี๋ยวสิเอาคลิปที่ว่าลงโรงหมอให้เล็กๆน้อยๆเนาะน้อยหนึ่งให้พี่น้องเบิ่งเพราะว่าถ่ายได้ก็บ่ได้ย้านอาจารย์หายแล้วก็หมู่หายเนาะเพราะว่าแขนงนี้เป็นแขนงที่ว่าเคร่งตึงแล้วก็เคร่งครัดเนาะเพราะว่าอาจารย์เขาเจ้าแบบเจ้าระเบียบแรงเนาะเฮ็ดจั่งใดก็แบบนิ่งตงนิ่งติงก็บ่ได้หน่อยหนึ่งก็แบบว่าต้องเคร่งหั้นนะเพราะว่าย้านอาจารย์หายเนาะเพราะว่าอันนั้นคันอะต้องฝึกอ่านบทเรียนหลายๆเนาะช่วงเนาะ Ling ก็จึงว่าบ่ได้เฮ็ดคลิปหลายนะเพราะต้องอ่านบทเรียนแล้วก็ เพราะว่าอาจารย์จะถามบทเรียนตลอดพี่น้อง เพราะว่าเป็นแขนงองค์ทืน <laughs> แขนงองค์ทืนองค์ทืนภาษาเวียดพี่น้อง เป็นแขนงมะเร็อ่ามะเร็งพี่น้อง เดี๋ยวนี้ Ling ก็ลงมะเรลงอ่าลงแขนงมะเร็งเนาะเพราะว่าอ่า Ling ก็บ่ได้ไปช่วงโควิดเด้พัก Ling บ่ได้ไปเดี๋ยวก็ไปขออาจารย์ไปจั่งซี้นะเพราะว่าบ่ได้ค่อยมีคนเวียดก็มีแต่คนลาวนำกันเลยจั่งซี้นะจึงเราต้องเป็นอันแบบต้องเน้นบทเรียนหลายๆก็จึงว่าบ่ได้เฮ็ดคลิปหั้นล่ะพี่น้องก็จึงว่าห่างหายพี่น้องไปสองวันพี่น้องก็เลยเอาเด็กๆน้อยๆมาเล่าสู่พี่น้องฟัง หั้นแหละ แล้วก็ ไปแบบเราต้องเตรียมบทเรียนพร้อมเนาะเพราะว่า มันต้องไวนะเพราะว่ามีแต่เราคนลาวเพราะว่าหมู่เวียดเขาไปไกลแล้วมันก็ต้องเราต้องพยายามดิ้นเต้นให้มันไวเขาให้มันทันเขาหั้นน่ะพี่น้อง อ่านบทเรียนแหน่เฮ็ดคลิปแหน่ก็เลยว่าเล็กๆน้อยๆพอให้พี่น้องคิดฮอดคิดถึงเนาะพี่น้องเนาะ Ling ก็ อืมตอนนี้เราก็เลิกโรงเรียนมาก็เลยมานั่งอัดคลิปก็สิแบบว่าทุกอย่างก็แบบ <laughs> ข้อมูลบ่เต็มที่เนาะแต่ว่าก็อยากมาให้พี่น้องอัปเดตเรื่องคนลาวเราเนาะเพราะว่าคนลาวเราอ่าได้ร้อยล้านวิวแล้วเพลงที่ว่าปังแรงที่สุดแบบว่าในประวัติศาสตร์เป็น อันดับแรกอันดับหนึ่งเลยพี่น้องได้มาเล่าสู่พี่น้องฟังให้พี่น้องเรารู้นำกัน <laughs> บ๊ายบายพี่น้องคลิปนี้มีหยังหลายกะทักทายสบายดีเด้อ อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้เป็นกำลังใจ Ling สาวลาว ตอนนี้ Ling สาวลาวกำลังหุงข้าวหม้อข้าวกำลังควนขึ้นดิ้วๆสิไปสิไปกินข้าวว่าหากก็มาแต่โรงเรียนบ๊ายบาย นี่คือ
โอ้ยเขาจบปีไก่นะ
สาวสวย
รุ่นเดียวกันกับพวกเราแหละ
คุณหมอสวยๆองค์หญิงสิหายแล้ว
เอาปีสี่
<laughs> เห็นบางงามไทยเนี่ยก็บ่ได้โอ้ยคนนี่คนงามนี่มักดินโตเนาะ